50% ช่วงกินด้วยคน ไม่แบ่งครับ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น คุ้มเลย50%นะเพื่อน สนใจเปล่า ทุกคนกินข้าวยังชีวิตดูมีความสุขเหรอเพื่อนมีความสุขมากครับ ชีวิต happy โว้ย ไม่ happy ละ อร่อยไหมอร่อยครับ เซฟเป็นคนชอบแบบซอสมะเขือเทศมากๆของมากๆแบบใส่ได้ทุกเมนูอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยว
<laughs>
เอ้ามึงโกหกนี่
เกือบทุกเมนู
โอ้คิดถึงมปลายเลย กินอะไรเงี้ย
มปลาย
อืม
มปลายกับอาหารโรงเรียน กินแต่ก๋วยเตี๋ยวอะ อยากเหมาซอสมะเขือเทศ มาเขาอยากเหมาซอสมะเขือเทศให้ ไม่แบ่งครับไม่แบ่งไม่ได้ครับ ต้องใส่เครื่องนั้นป่ะจริง
หึ
ไอ้ที่มัน เขาเรียกว่าเครื่องอะไรวะ
อะไรวะ
ไอ้ที่มันทำเสียงแล้วมันจะแบบ สมมติเวลากินอ่ะมันจะดังกรึบเออ
กรอบๆอะนะ หูฟังเอง
ไอ้ที่มันเป็นเครื่องแบบเล็กๆอ่ะ
เออมันหูฟังก็มีหูฟังก็ทำได้
หรอ
เออแต่ต้องเป็นหูฟังสายอะที่มันแบบดีๆอะ
อืม ผอมเหรอครับผอมเหรอครับช่วงนี้ ผอมป่ะก็ไม่ได้ผอมมาก
มีน้ำเปล่าปะ
น้ำเปล่าหนึ่งข้างมาเลย ป้าบอกว่าถ้าเซฟอ่านคอมเมนต์จะโอนเงินให้
อ๋อ
คน
หักค่ากับค่าตัดต่อได้ปะล่ะ
อะไรนะ
หักกับค่าตัดต่อ
ไม่ใช่ต้า
อ๋อ
ท่า
ถ้า
ใช่
<laughs> อย่ารู้เลยว่าเป็นหนี้
อืม นี่ท่วมหัว
จริง
ทำไงได้ซอสมันแบบ ไม่รู้อะ พวกไข่ดาวไข่เจียวอย่างเงี้ยกินกับมะเขืออร่อยมาก
ไม่กินกับซีอิ๊วอ่ะ
อะไร
ไข่ดาว
ไข่ดาวใส่ซีอิ๊วกับใส่ซอสมะเขือเทศทุกคนลองเอาไปนะแบบใส่ซีอิ๊วอ่ะแล้วก็ใส่ซอสมะเขือเทศราดไป
เค็มแต่เหรอ
ไม่ใส่ซีอิ๊วน้อยๆอ่ะใส่ซอสมะเขือเทศ
ก็ไม่ต้องใส่ซอสมะเขือเทศเลย
มันจะอร่อยไง
อร่อยไม่ต้องใส่
ถ้านะครับตอนนี้คือกินโดยที่ไม่มีอะไรกั้นไม่มีอะไรหยุดยั้งเราได้
จะไปแปรงฟันแล้วเนี่ย
อะไรนะ อร่อยอ๋อใช่ใช่ใช่อร่อย เดี๋ยวนะคอมเมนต์มีแต่อิโมจิ สวัสดีครับ อยากเป็นแบคทีเรียในบ้าน CF ไก่ในมือ เริ่มต้นประมูลที่5 บาท แล้ว22 บาทเดี๋ยวมันชิ้นละ22 บาทใช่ป่าวะ
อะไรวะ
จำไม่ได้มีครับ
3 ชิ้น 40มั้ง
ไม่รู้จำไม่ได้แต่อร่อย
วิงแซ่บมันควรได้แบบควรได้โนเบลอะ
อืม
มันเป็นไก่ทอดที่แบบเออโคตรโหด
โนเบลไก่
นะ
เฮ้ยตอนนี้อยู่ที่500 บาทครับ50ตอนนี้ไม่ทันแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ที่500 บาท
มันไม่ใส่ฟิลเตอร์อะ
ไม่ใจ
ไม่ได้กูเข้ากล้องไม่ได้
พักก่อนอันเนี้ย เอ้ยใจเย็นนะมันจะมีอันที่แบบเลื่อนผ่านไป
เออโอเคกูพยายามอยู่นี่
โอ้โห ตอนนี้อยู่ที่ 3,000 บาทนะครับ
อืม
3,000 มีใครให้มากกว่านี้ไหมครับ เจี๊ยบกระดูก
เป็นคนหรือเปล่า
ตอนนี้5,000แล้วครับ5,000อ้าว5,000จูนเม้นก่อนนะครับตามด้วยไวเปอร์นะครับโอ้โห ใครเนี่ยครับศูนย์กี่ตัววะเนี่ยโห 5,000
อ่าพูดแล้วนะไอ้ศูนย์เยอะๆอะ
40,000 ครับ 40,000ครับ1 ล้าน
40,000ที่พิมพ์แล้วนะ
1 ล้านแล้ว โอ้1 ล้านไปแล้วครับ1 ล้าน ปิดไปใน3 2 1ไก่ชิ้นนี้นะครับ ใครได้นะครับใครได้
1 ล้านอะ ที่1 ล้านอะ1 ล้านคาเคาะ เลย
P B P B B
อ่ากดไลฟ์ด้วยกดไลฟ์ด้วยเฮ้ยมี 22 ล้าน22
ได้นะครับ นะครับเดี๋ยว
ล้านคนนี้ชนะ
โอ้ไม่ทันแล้วครับช้าไปหน่อยครับเดี๋ยวเราจะปักหมุดคนที่
อ๋อใช่แล้ว 1 ล้านอะ
ได้1 ละ
เออปักหมุดไว้
นี่คือ
เออ ตามหาตัวฝากตามหาคนนี้ด้วยครับ
ปะโอนมาด้วยนะครับ
ใช่ครับถ้าไม่โอนแจ้งตำรวจได้เลยครับ
ผมจะเก็บไก่ไว้ก่อน
นี่เราสามารถแจ้งตำรวจเลยได้ไหมถ้าไม่โอน
แจ้งแล้วครับ
ใช่ไหม
เดี๋ยวประมูลอย่างอื่นนะครับ
ช้อนที่ใช้แล้วครับ
เดี๋ยวใครต่อ
ยังไม่ได้ใช้ เดี๋ยวกูเช็คก่อน
กระดูกไก่เหรอครับใจเย็นเอาไปทำไมกระดูกไก่เนี่ย อันนี้เนาะ อันนี้แหละ อันนี้แหละมันจะมี ช็อตที่เราไปอยู่ไกลๆเราจะทำอะไรก็ได้เพราะทุกคนมองไม่เห็น ช็อตใกล้เราจะ โอ้แม่ นะครับเดี๋ยวเราจะมาประมูลชิ้นต่อไปนะครับชิ้นต่อไปเป็นอะไรดีครับเป็นอะไรดีครับเป็นอะไรดีครับ นี่นะครับได้ชิ้นต่อไปแล้ว
อะไรถุงพลาสติกเหรอ โอเค
ลิ้นจี่ครับ
มันเน่าแล้ว
ลิ้นจี่
มันเน่าแล้ว
หาอันสักโอ้โหเหี้ย
มันออกก็ไม่ได้มันเน่าแล้ว
ไม่ได้สักอันเลยวะ
โมก็เน่าแล้ว
นี่อันนี้ได้อยู่
เออได้อยู่โอเค
ประมูลครับ
มึงว่าน่ามึงคิดว่าน่าเกลียดพอให้เลิกก่อนให้คิดกูให้เลิกคิดก่อน
ประมูลเงาะ
มันไม่น่าเกลียดใช่ไหม
ไม่น่าเกลียด ประมูลเงาะนะครับอันนี้เงาะมาจาก แคนาดานะครับเราได้จากฟาร์มแคนาดาอันนี้เงาะพันธุ์พิเศษครับออกดอกปีละ1เม็ด1แบบเนี่ยคือ
ต้นละอัน
1ต้นละ
ต้นละผล
1ต้นละต้นละผล
เออ
แล้วก็กว่าจะได้1ผลเนี่ยต้องรอ10ปีนะครับ
ใช่ข้างในพิเศษมาก
ใช่อันนี้ข้างในมีทองอยู่
จริง
อันนี้
<laughs>
อะไรนะ
จากพอตกใบ
<laughs> และอันนี้นะครับเริ่มต้นนะครับที่50 บาทครับ
ก็ไม่ถูกจังวะต้นละผลไม่ใช่เหรอ
ตอนไม่เดี๋ยวรอบินไง
อ๋อบิดละ
โอ้ยอะไร2 ล้านล้านเนี่ย
เอ้ยเสาละเป็น
โกงเกินครับไม่ได้ครับไม่นับ เปิดที่250 ล้านอ่ะ
นี่ทุกคนอาจจะคิดว่าเราแบบประมูลกันเล่นๆนี่จริงจังนะเนี่ย
ใช่ตอนนี้10,000 ล้านคุณอ้ำมี่1 ล้านนะครับ1 ล้านตอนนี้
ไปล้างช้อนก่อน
200,000ไม่ทันแล้วครับ200,000นี่ช้าไปแล้วครับ200,000 500เหรอครับ500ไม่ทันแล้วครับตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่แล้ววะ เท่าไหร่นะ210 ล้าน210 ล้านครับ250 ล้านครั้งที่1 250 ล้านครั้งที่2 250 ล้านครั้งที่3ครับขายครับให้คุณ เอ้ย มี300 ล้านนี่ว่า คุณ ตอนนี้อยู่ที่300 ล้านนะครับ300 ล้านครั้งที่1 500 ล้านครับตอนนี้500 ล้านเฮ้ย10 ล้านล้านล้านครับตอนนี้อยู่ที่10 ล้านล้านล้านนะครับเพราะครั้งที่1ครับ ครั้งที่2ครับตอนนี้มีใครให้มากกว่า เท่าไหร่วะ เท่าไหร่นะลืมแป๊บนึงนะ10 ล้านล้านล้าน
มีเงื่อนไขอยู่ครับ
โอเคนะครับ
มีเงื่อนไขอยู่มึงบอกเงื่อนไขยัง
เราได้ผู้ชนะแล้วเงื่อนไขต้องโอนนะครับภายใน
ถ้าไม่โอนจริงอ่ะก็คือ
ฟ้องตำรวจ
ไม่เราจะถูกบล็อกจากอินสตาแกรมเรา
นี่นะครับ10 ล้าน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  ชนะไปนะครับ โอนมาได้นะครับ10 ล้านล้านเดี๋ยวส่ง EMS มาให้
เคอรี่ไหม
ส่งเคอรี่หรืออะไรก็ได้แล้วแต่สะดวกหรือขับไปส่งก็ได้ครับ
เออ
ไม่ทันแล้วนะครับ บิดช้าไปนิดนึงครับ บิดช้าไปนิดนึงนะทุกคน ไม่ทันละ
เนี่ยถ้าบิดไวทำไง
บิดไวก็ อะไรวะ
เฮ้ยมึงต้องแบบบิดมอไซค์แล้วที่จังหวะเนี้ย
อ๋อบิดไว
เออ
แบบ
ไอ
ไอ้แบบที่ก้มหัวไงมันจะได้เร็วๆ
เออ เออ อะไรวะ
ก็แบบโต้ลมไงโต้ลมมันจะช้าก็ต้องแบบ
อ๋อ แต่หัวมันเล็กไม่เป็นไรหรอก
เขาเรียกว่าอะไรวะ เขาเรียกว่าอะไรวะที่แบบก้มแล้วแบบ
เออมันทำให้ไม่ลมไม่ปะทะหน้าเออ
นั่นแหละ เน่าพอดีไม่เน่าครับอันนี้คือ
ผลไม้พิเศษ
ผลไม้พิเศษใช่
กินแล้วจะแปลงร่างเป็นอย่างนี้ได้
อันนี้คือเพื่อนของมันครับ
เป็นผล
นี่คือเพื่อนของมัน <laughs> อันนี้เน่า
เฮ้ยเดี๋ยวน่าเกลียด
<laughs> อันนี้
มันมีชื่อผลด้วยนะเป็นผลโกคุโกคุ
กินอะไรแล้วกัน เราไม่มีคนโอนให้อ่ะ เราก็กินเอง
อ่า เอาเน่าแล้ว
สุดยอดครับ
ถ้ามึงถุยเมล็ดตรงนี้นะ
เฮ้ยกูกิน
กินเมล็ดเหรอ
ทั้งเม็ดเลย
อ่าถ้ามึงไม่กินนะ ไปเดี๋ยวไม่ทัน
โอเคนะครับทุกคน
ไปแล้วครับ
เดี๋ยวเซฟรีบกินแล้วก็ เดี๋ยวไปละ
ยังกินไม่เสร็จอีกเหรอยังไม่กินไปก่อน
ยัง ไม่ผ่านครับไว้มาประมูลกันใหม่นะครับ นาฬิกาข้างหลังตายครับ น่าจะตายนะครับ
ตายแล้ว